สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีที่ดินจังหวัดชัยนาทแปลงเล็กๆ ราคาถูกๆ มานำเสนอค่ะ เป็นที่ดินจำนวน หก ไร่โฉนดครุฑแดงนะคะ เจ้าของร้อนเงินค่ะ ขายถูกสุดๆ ราคาไร่ละ เก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ พิกัดอยู่ที่ตำบลไพรนกยูง อำเภอหันคา จังหวัดชัยนาท ที่ดินสวยนะคะ ติดกับทางสาธารณะ ในแปลงมีสระน้ำหนึ่งลูก สามารถขยายไฟได้ วิวเขาสวยๆแบบนี้เลยค่ะ สนใจนะคะ สอบถาม หรือจะนัดชม ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง สอง เก้า แล้วฝากกดติดตามช่อง เพื่อติดตามแปลงใหม่ๆ ที่จะได้นำเสนอในโอกาสต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ